ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อันนี้สามอันเรียงกัน แล้วก็ผูกปม ดูด้วยพวกมึงอะพวกมึงอะดูด้วย
ได้ป่ะ background
ได้ได้ได้
background ได้ไหม
พอผูกเสร็จนะครับ เห็นสามเส้นนี้ไหมเห็นไหมพวกมึงมีตาดิเห็นเนี่ย แล้วก็ทำเป็นเป็นห่วง เป็นห่วงสามอัน
โอ้
นี่ก็จะได้เป็นห่วงแล้ว
ตบครับ
นะได้เป็นห่วงแล้ว
อันนี้ก็มัดได้แล้วนะ
ทำสามอันนะ
เออโอ้ดูนะจะจะมัดอีกข้างดูดูอัน
เนี่ยอันที่สอง
เออเออเออใส่อันนี้นะ
นี้มัดยากมัดยาก ไปอ่ะอู้
เออ
เออใส่อันนี้
แต่ได้แล้ว ดูดูละดูดูดู
ดูดูดู
จะมัดเป็นวงนะ เป็นวงเลย เป็นวงเฮ้ย
นี่ นี่ นี่โดนไปดิ นี่อันที่สามเนี่ยเนี่ย
นี่มีอีกข้างมีอีกข้างมีอีกข้าง
อันสุดท้ายแล้วตั้งใจดู
นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
เออ
ทำเป็นไหม
เฮ้ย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 
ทำไม่เป็น กูไม่สอนหรอก
เฮ้ย
เนี่ยปมที่สาม
โหไป
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เอาไม่ต้องดึง
แน่แน่แน่
ยังไม่ไปยังไม่ไป
เนี่ย
อันนี้ยังไม่ไปนะเนี่ย
เสร็จ เสร็จแล้วก็จะอย่างนี้นะครับ
เออ
เห็นไหมสามอันเนี่ย
เอาไม่ผมถือเองตัวนี้
เห็นไหม เห็นไหมพวกมึงมีตายอีกแล้วนะเนี่ย
มึงไงครูดู
อ๋อขอโทษครับ
ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ขั้นตอนที่สองนะครับผมก็เอาเชือกมาใส่กับ
ใส่ห่วงนะครับ
ใช่ครับผม
ห่วงสามเส้นนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เราจะเอาเครื่องเชื่อมสปริงทั้งสองอัน
ดึงนะครับ
ดึงให้เกิดมุม
แรงที่หนึ่งกับแรงที่สอง
ใช่ครับ ดึง
ซึ่งแรงที่สามไม่ต้องดึง
ใช่ครับผม เพื่อเอาแรงที่หนึ่งอะไรที่สองดึงให้มันตึงครับ ผมแล้วเกิดมุมครับ โอเคครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เออ
ดึงถึงสามนะ
ดึงแล้วครับผม ดึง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 แล้ว
แล้วมึงอ่ะสามดิ
สามแล้วไมามันต้องดึงให้ตึงแล้วเกิดมุม ดึงด้วยนั่นแหละ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเออเอ๊ะเออรอไปดูขั้นตอนที่สามได้เลยครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ขั้นตอนที่สามแล้วนะครับผม ก็เขียนเวกเตอร์
ของแรงทั้งสามนะครับ
และของแรงทั้งสามนะครับผม
ตามแนวแรงของเชือกนะครับ
จะเอาเอาหน้ามันด้วยดิ
ใช้ใช้อัตราส่วนแรงขนาดหนึ่งนิวตันเท่ากับเวกเตอร์ขนาดหนึ่งเซนติเมตร
หนึ่งนิวตัน ใช่ครับผมแค่นั้นแหละครับก็
อันนี้เราจะดึงสามนะครับ แรงที่หนึ่งดึงที่สาม
อันนี้นะครับแรงที่สองแล้วแรงที่สามก็
ดึงที่สาม แรงที่สามก็คือจะอยู่นิ่งนะฮะ จะหลับแล้วฮะ
โอเคครับโอ้สวัสดีครับผม
เรามาถึงวิธีที่สี่แล้วนะครับ
ขั้นตอนที่สี่แล้ว
การหาแรงของเวกเตอร์ของแรงที่หนึ่งและแรงที่สองโดยการสร้างรูปสามเหลี่ยม ด้วยการเขียนเวกเตอร์ของแรงที่สองโดยให้หางของเวกเตอร์ของแรงที่สองต่อจากหัวเวกเตอร์ของแรงที่หนึ่งจากนั้นลากเวกเตอร์ จากหางเวกเตอร์ของแรงที่หนึ่งไปยังหัวเวกเตอร์ของแรงที่สองเป็นแรงลัพธ์ของแรงทั้งสองแล้วเปรียบเทียบขนาดและทิศทางเวกเตอร์ของแรงที่สามเรามาดูกันนะครับ ใกล้ๆอีกหน่อยใกล้อีกหน่อย
นี่นะครับผม ดึงแนวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับมาถึงขั้นตอนที่ห้าแล้วนะครับผม ก็เราจะเอาแรงที่หนึ่งของและแรงที่สอง
โดยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ
ใช่ครับผม
ด้วยการเขียนให้ห่างของเวกเตอร์ของแรงที่หนึ่งและแรงที่สองเริ่มจากเริ่มจากตำแหน่งเดียวกัน ลากเส้นตัดจากหัวของเวกเตอร์ทั้งสองให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วลากเวกเตอร์เส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมด้านขนานจากหางเวกเตอร์ทั้งสองไปที่มุมตรงข้ามเป็นแรงลัพธ์ของแรงทั้งสอง แล้วเปรียบเทียบขนาดและทิศทางของเวกเตอร์ของแรงที่สามครับดึงดึงดึง
ก็จบกันแค่เพียงเท่านี้นะครับผมก็.